งั้นถึงแม้ว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีวิกฤตการเมืองตลอดจริงไม่ใช่3หรือ4ปีเกือบ10 ปีเนี่ย <laughs> วิกฤตการเมืองมาเกือบ10
ครับ
ปีเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่มีผลมากนะ
ผมว่าเรื่องเศรษฐกิจมีผลกับราคาที่ดินกับการซื้ออสังหามากกว่านะครับ
อืม
คือถ้าตังค์ไม่มีเนี่ยเขาก็ไม่คิดทำระยะยาวผ่อนแบงก์20 ปี 30 ปี การเมืองเนี่ยมีผลที่กรุงเทพ
อืม
กรุงเทพก็ drop ไปบ้าง
อืม
นะครับ drop คือ drop โปรเจกต์ที่จะเปิดใหม่นะครับ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่โอนนะครับ
อ่า
ก็คนที่สร้างเมื่อปีก่อนนู้นแล้วจะมาโอนช่วงที่มีปัญหาการเมืองเนี่ยเขาก็โอนทุกคนนะครับคือเขามองว่าราคาณวันที่เขาซื้อกับวันที่เขาไปโอนเนี่ยช่วงต้นปีนี้นะที่มีปัญหาเนี่ย
อืม
ราคาเด้งขึ้นมาเกือบ 30-40%
ฮะ
เขาโอนดีกว่าเก็บมาไว้
อ๋อ
คุ้มกว่าเยอะครับ
งั้นแสดงว่าถึงแม้ว่าจะมีการ delay การเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆบ้างเพราะการเมือง
ใช่ครับ ใช่
โดยถ้าดูเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย ยอดขายแบบ จริงมันก็ยังมา
มันเวลาจะดูอสังหาต้องดูยอดขายใหม่ new project นะครับกับยอดโอนกรรมสิทธิ์
อืม อืม
นะครับยอดขายใหม่ปีนี้6 เดือนแรกเนี่ยไม่ดีนะครับลดลงประมาณ
ไม่ดีโอเค
30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอหลังจาก 6 เดือนไปแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับย้อนไป 3 เดือนจากวินาทีนี้นะครับ
ฮะ
บริษัทใหญ่ประมาณ 7-8 รายเนี่ยมหาชนเนี่ยนะครับในตลาดทรัพย์เนี่ยเปิดไป
อืม
70,000 กว่าล้านบาท
อืม
นะครับคอนโดอย่างเดียวแล้วเป็นคอนโดระดับพรีเมียมนะครับ
อืมอืม
ปลื้มลองดู ad ทีวีโฆษณานะครับ
อืม
บริษัทที่ไม่เคยโฆษณายักษ์ใหญ่ก็โฆษณานะครับ
อืมอืม
แล้วหลายคนเนี่ยจะไม่บอกว่าเจอโปรเจกต์อะไรบอกว่ารอก่อนเรามี5ทำเลอย่าเพิ่งซื้อมาดูเราก่อน
เออ เออ
เยอะเลยครับตอนนี้
นี่ ที่พี่พูดถึงตัวเลขเมื่อกี้คือในกรุงเทพมหานคร
เน้นหลักครับเพราะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเกือบ 70% เนี่ยเป็นกรุงเทพล้วนๆ
อืม
นะครับไอ้ชานเมืองนิดหน่อยเอง
ครับเวลาราคาที่ดินสูงขึ้นในที่ที่พี่พูดถึงเนี่ยเมื่อกี้ที่สรุปมาทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นโครงการพัฒนาที่เป็นคอนโดและเป็นบ้านเนี่ยผุดขึ้นเร็วตามราคาที่ดินที่สูงขึ้น ในทุกๆที่เสมอไปหรือเปล่า
ไม่นะครับบางทีมันแพงจนทำไม่ได้แล้วบางทีเนี่ยมันมีกฎมีเรื่องผังเมืองและเทศบัญญัติอื่นใดมาครอบคลุมไว้
อืม
นะครับพอคุมนี้เสร็จบางที่ก็ไม่โตบางที่ก็โตนะครับแต่จริงๆแล้วพอที่แพงในจุดอย่างนี้ทำบ้านไม่ได้นะครับ
ฮะ อืมอืม
ถ้าทำทาวน์เฮาส์3ชั้นอะไรพวกนี้มันก็ไม่รอด
ครับ
ก็จะกลายเป็นคอนโด
ครับ